โอเคครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นทางด้านของแฟนคลับกันครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็น estell.Allstar นะ มาดูครับว่า estell.Allstar เนี่ย ไม่ได้แข่ง แล้วก็ไม่ได้เต้น จะฝีมือยังไงครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับ แล้วตอนนี้รายนามของผู้เล่นทีม Estelle ครับ โอ้ย แล้วตอนนี้ Estelle โอ้โห ตายไปสองฮะ ตายไปสอง ส่วนผู้เล่นทางด้านของทีมแฟนคลับยังไม่ตายนะ Estelle ตายไปแล้ววนิดาเก็บดอกไปได้เนกาทีฟก็ไปเอาวนิดาได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เหลือแค่สองคนครับ เหลือแค่สองคนครับสำหรับทีม Estelle Estelle เหลือแค่สองท่านเท่านั้น Estelle เหลือสองท่านแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่าเพราะตอนนี้วางระเบิดไปแล้วครับสำหรับทีมแฟนคลับ แฟนคลับวางระเบิดไปแล้วแล้วตอนนี้ Estelle ก็ตายครับ โอ้ยเป็นลาเชสกับทางด้านของฟรีเน็กครับที่เก็บไปได้สองตัวรวดครับ แล้วส่งผลให้ตอนนี้ Estelle ครับ ตามอยู่หนึ่งต่อศูนย์ win ฮะโอ้โหเข้มจริงนะสำหรับแฟนคลับเราแม่พอรู้ตัวครับ พอรู้ว่า Estelle มานี่เล่นกันเต็มที่เลยฮะนะนะ อะไรครับ ให้ผมเล่นอะไรฮะ เล่นอะไรครับนะ นะ ให้เล่นอะไรฮะ นะคุณโสภาคไปแอบเล่นเกมต้องมาดูเราดีกว่าครับคุณโสภาคแล้วตอนนี้ครับ Estelle ฮะเมื่อกี้ง่าไปแต่ว่าตอนนี้มาเอาได้เหมือนกันครับอุ้ยแล้วปาระเบิดยัดมาแต่ไม่โดน Estelle ครับทางด้านของทีมแฟนคลับนะแผนที่นี้เป็นเอาแล้วหูแฟนคลับไปวางระเบิดเร็วเลยครับตอนนี้แฟนคลับคุมความได้เปรียบครับไปวางระเบิดแล้วแล้วก็วนิดาครับปาระเบิดยัดมาตายไปสองคนครับตอนนี้ Estelle ลำบากครับลำบาก Estell.Allstar ลำบากแล้วฮะเหลือแค่สองท่านเท่านั้นสองต่อสามครับแล้วระเบิดมันวางฮะอีกสามสิบวิเท่านั้นอีกสามสิบวิแล้วคุกกะไปเจอหน้าครับแต่คุกกะแกแล้วซาริโน่ไปตายครับโดนทางหน้าคูลินฆ่าแล้วคูลินก็ตายครับโดนฟีเน็กฆ่าโอ้ยฟีเน็กแกเข้มจริงฮะแม่แกโหดมากฮะทางหน้าของฟีเน็กแล้วคุกกะเหลือคนเดียวหนึ่งต่อสองอ้าวแล้วหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของฟีเน็กครับที่เก็บคุกกะไปได้แล้วตอนนี้ครับส่งผลให้แฟนคลับครับออกนำไปแล้วฮะสองต่อศูนย์ win ครับโอ้โหแฟนคลับ ที พี แอล เรานี่ไม่ใช่ย่อยฮะ โอ้ย ดูดิครับ มีความสุขฮะเห็นแฟนคลับเราแกล้งทีมนักกีฬาครับ <laughs> มีความสุขซะเหลือเกินฮะแล้วตอนนี้ครับ Estelle ฮะโดนนำไปแล้วฮะสองต่อศูนย์ win ครับนะ เปิดเสียงดังเลยฮะดังมากไหมครับมันไม่ดัง ดังไหมดังไหม ดังไหม ใช่ใช่เราเราแกล้งเราแกล้งทีมทีมทีม ไม่จริงๆแล้วเราไม่ได้แกล้งหรอกเรากะว่าถ้าเขาแพ้เขาจะได้มีข้ออ้างว่าห้ามเต้นไงเหมือนทีมงาน จี เอ็ม ครับเพราะ จี เอ็ม โดนมาแล้วฮะแล้วตอนนี้ครับทางด้านของทีม Estelle เหลือสามส่วนทีมแฟนคลับเหลือแค่คนเดียวฮะโอ้โห Estelle ครับแล้วก็หุยแล้วก็เก็บไปได้ครับเป็นคูลินที่เก็บทางด้านของฟีเน็กไปแล้วก็เรียบร้อยครับ Estelle เก็บ win แรกได้ครับพวกเขากลับมาแล้วฮะหนึ่งต่อสอง win ครับไม่ธรรมดาฮะบอกแล้วครับต่อให้ไม่เต้นครับแต่ความสามารถของ Estelle เนี่ยเรื่องแม่นนี่ไม่ต้องห่วงฮะแม่นแน่นอนครับนะสวัสดีครับสปายแวร์ฮะแต่สปายแวร์ไม่ทักเราเราก็ไม่ทักดีกว่าครับเราลืมไปครับใครไม่ทักเราเราไม่ทักครับเรางอนฮะเราแอบหยิ่งเล็กๆครับเพราะว่าวันนี้เราเป็น นะเรามีเครื่องแต่งตัวที่ดูดีครับนะเออ ใครที่ดูแล้วแหลกดูแล้วไม่ชัดสามารถปรับได้ฮะสามารถไปดูได้ครับอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรือเซิร์ฟเวอร์สองครับสามารถเลือกได้ฮะแล้วก็ตอนนี้ครับผมเหมือนมีความผิดพลาดอย่างหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่บอกหรอกอะไรเราไม่บอกเราไม่บอกแต่เรารู้ <laughs> โอเคมาดูที่เกมดีกว่าแล้วซาลิโน่ไปเก็บได้ครับจังหวะเมื่อกี้ตอนนี้เอสเอลเหลือสี่ครับส่วนหน้าแฟนคลับเนี่ยเหลือเต็มเลยฮะเหลือครบทุกคนครับนะจ๊ะนะจ๊ะ เออ สวัสดีครับสวัสดีสาวกไม่สวัสดีผมเลยฮะนะเออ ไม่ต้องทักครับไม่ทันแล้วฮะคุณสปายสปายแวร์ครับไม่ทันแล้วฮะ ไม่ทันแล้วครับนะตอนนี้ครับ Estelle ครับลำบากฮะ ไม่รู้ครับว่าอยู่ไหนฮะยังมองไม่เห็นครับนะจ๊ะว่าแฟนคลับอยู่ตรงไหนครับยังไม่รู้ฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับนะเราดูแต่ Estelle ครับ Estelle ตอนนี้พยายามดักฮะ ดักเข้าไปดักเข้าไปแต่ยังไม่เจอแล้วเจอแล้วฮะทางด้านของ Estelle คูลินครับคูเลนนะคูเลนคูเลนใช่ไหมคูเลนแล้ววางระเบิดไปแล้วด้วยครับสำหรับทีมแฟนคลับแฟนคลับวางระเบิดแล้วไงแฟนคลับวางระเบิดแล้ววันนี้ดาเก็บทางด้านของคูเลนหงายแล้วฮะแล้วตอนนี้ดอกครับดอกดอกอยู่ดอกปาระเบิดยัดเข้าไปแต่ว่าไม่โดนแล้วซามูไรตายครับ ดอกอ้อมมาดอกอ้อมมาด้านบนแล้วดอกก็ตายครับเป็นซาลิโนที่เก็บไปดอกไปได้ครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวคุกะคุกะเหลือคนเดียวคุกะเหลือหนึ่งต่อสามแล้วคุกะโดนด้านหลังด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มาแต่ว่าคุกะเก็บไปได้ครับคุกะเก็บหน้าฟีเน็กไปแล้วแล้วตอนนี้คุกะเจอหน้ากับทางด้านของเมียแล้วเมียก็เก็บไปก็เรียบร้อยครับโอ้โหคุกะฮะนายเกือบรอครับแต่จังหวะเมื่อกี้นายเงิบฮะตายไปเลยครับตอนนี้ทางด้านทีม Estelle ครับตามอยู่หนึ่งต่อสามนะครับแฟนคลับไม่ธรรมดาคุกะบอกหน้ายับเลยฮะ เห็นไหม คุกะหน้ายับเขาบอกงี้ครับ ไม่ได้งอนนะคุณพีรพีรพงษ์ฮะ มันเป็นสไตล์ครับการเล่นฟุตบอล นะ <laughs> แล้วตอนนี้เอสเอลออกเก็บรวดเลยฮะเอาแต่เอสเอลก็โดนไปเหมือนกันครับตอนนี้เหลือสี่ต่อสองครับสี่ต่อสองและเอสเอลเก็บไปเหลือสี่ต่อหนึ่งเหลือแค่สี่ต่อหนึ่งครับทางหน้าแฟนคลับแย่แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับตายไปเลยครับโดยคนนี้เก็บครับเนกาทีฟครับโอเนกาทีฟเก็บฟีเน็กไปครับแล้วส่งผลให้ทีมเอสเอลครับ ไล่มาเป็นสองต่อสามนะจ๊ะเออ แป๊บนึงฮะ กำลังดู ไม่ดูละ กระโดดทำไมเนี่ยเออ เออกระโดดทำไมฮะ รอบนี้ไม่มีทายผลครับรอบนี้ไม่มีทายผลฮะ รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าครับรอบหน้าฮะเออ ไม่ไม่ไม่ผมไม่เล่นผมไม่เล่นถ้าเล่นไปเดี๋ยวน้องๆทีม Estelle หรือว่าทีมที่มันเล่นด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่สนุกครับเพราะว่าโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวครับหมายถึงผมมาโดนยำอยู่ฝ่ายเดียว <laughs> เขาไม่สนุก <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ฟีเน็กไปเก็บดอกได้ครับแล้วจังหวะนี้ปะทะกันไปแล้วเป็นทางด้านของ Estelle กับทีมแฟนคลับแลกกันไปคนละตัวครับแต่ว่าตอนนี้ครับ Estelle เสียเปรียบอย่างเยอะครับเพราะว่าคนเนี่ยเหลือแค่คนเดียวส่วนแฟนคลับเนี่ยเหลือสี่ฮะไม่รู้แกไปเก็บกดมาจากไหนครับแฟนคลับแม่ มันลุมกันซะขนาดนี้โอเนกาทีฟครับเอายังไงล่ะเนี่ย จะทำเยี่ยงไรครับจะทำเยี่ยงไรฮะสำหรับโอเนกาทีฟครับโอเนกาทีฟฮะ โอเนกาทีฟครับนะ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  โอ negative โอ negative โอ negative กระโดดลงไปไหมไม่เอาไม่โดดใช่ไหมโอเคโอ negative แล้วแต่นายเลยฮะแล้วแต่นายฮะถ้านายโดดลงไปแล้วนายตายก็ไม่รู้นะเพราะนายเต้นไม่ได้ฮะถ้านายแอบเต้นแล้วนายก็ตายครับโดนทางด้านของราเชสครับไปยิงจากด้านหลังครับดาบแกจะใหญ่ไปไหนเนี่ยฮะ โอ้โหเกมนี้จะแฟชั่นเยอะไปไหนนี่ขนาดเราแต่งตามแฟชั่นมาเรายังรู้สึกว่าเราด้อยมากเลยครับดูแต่ละคนเนี่ยฮะชุดอลังการกันซะเหลือเกินดูสภาพเราครับเสื้อสีเขียวตัวฮะมี dog tag อันนึงครับมีที่ใส่หัวครับแล้วก็ข้อมือฮะมีแค่นี้ฮะที่เหลือนี่ดอกเขาทั้งหน้าทั้งหมวกเสื้อผ้าหน้าผมนี่มาเต็มครับไม่รู้จะเยอะไปไหนฮะแล้วตอนนี้คันดาวนิดาไปฆ่าเอสเทลซามูไรได้ก่อนครับแล้วตอนนี้ถ้าวันนี้แฟนคลับชนะครับพวกเขาจะเก็บ win นำไปก่อนที่ห้าต่อสองแล้วสลับฝั่งนะก่อนสลับฝั่งแล้วถ้าสลับฝั่งพวกเขาเก็บอีกสาม win เขาชนะไปเลยในเกมนี้ครับเราไม่เล่นจนจบนะเพราะว่าเวลาเราน้อยต้องขออภัยด้วยครับแต่ว่าอยากให้เล่นกันทุกคนครับแล้วตอนนี้ครับแฟนคลับนี่เรียกว่าได้เปรียบมากเพราะวางระเบิดไปแล้วแล้วตอนนี้ estell เหลือแค่สองคนสองต่อสี่ครับสองต่อสี่ estell จะทำเยี่ยงไรครับ estell จะทำยังไงฮะตอนนี้ดอกก็ตายไปแล้วแล้วเหลือคนเดียว estell อะไรเนี่ยคูลินคูเลนจะลินเลนไม่รู้แต่แกก็ตายครับโดนราเชฟเก็บไปแล้วก็เรียบร้อยครับตอนนี้แฟนคลับนำไปแล้วฮะที่ห้าต่อสอง win ครับตอนนี้อย่างที่บอกครับสลับฝั่งมาแฟนคลับเก็บอีกสาม win พวกเขาจะชนะไปทันทีครับแล้วก็ estell ครับ Allstar โดนยำฮะเราแค่ห้ามเต้นแค่นี้ครับอย่าน้อยใจแพ้สิจ๊ะนะจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ อะไรฮะคาสซูนขาดปีกถูกต้องครับตอนนี้ไม่มีปีกฮะเราจะเอาอะไรมาเป็นปีกดีล่ะเออ เราไม่มีปีกครับแต่ว่าคาซูนอยากเห็นคนไทยบินได้ฮะเราอยากเห็นคนไทยบินได้ครับนะ อะไรฮะใครส่งอะไรลงมาฮะ มองไม่รู้เรื่องครับมองไม่รู้เรื่องฮะนะ โอเคตอนนี้เรารออยู่ครับเดี๋ยวก่อนผมมันยุ่งมากเลยอะเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์สองเราใส่แป้นดำละเซิร์ฟเวอร์นี้เราเอาเป็นเวอร์ชันเรียบๆไปก่อนเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์สองมีทายผลด้วย นะ พยายามอย่าใช้อักษรที่มันแปลกนะครับว่ายนะฮะ เอาที่มันปกติครับมันดูยากมากแล้วตอนนี้เริ่มเกมที่สองกันเลยครับสำหรับทางด้านของการแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์ First Blood ครับ ที จี พี แอล Play With You ครับและอยู่ผมคาสซูนอยู่เช่นเดิมครับแล้วตอนนี้เป็น รอบสลับฝั่งแล้วนะเป็นครึ่งหลังฮะตอนนี้แฟนคลับนำอยู่ห้าต่อสองครับพวกเขาเก็บอีกแค่สาม win พวกเขาชนะในเกมนี้แบบทันทีฮะโดยที่ estell ไม่มีสิทธิ์ ไปร้องไห้แล้วฮะเพราะว่า หมดโอกาสไปแล้วนะจ๊ะเออ ตอนนี้เรารอ ตืดตืดตืดแล้วเราระเบิดตูมตาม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 ใช้โปรลอยยังไงถ้าอยากบินอย่าใช้โปรลอยเลยฮะอย่าใช้โปรเลยครับเล่นด้วยฝีมือดีกว่านะ นะเอาแฟนคลับเออเรามาอยู่ฟิล์มแฟนคลับนี่ เราลืมเราลืมไปตามดูเอสเทลเราลืมเดี๋ยวเขาเต้นเออเราลืมดูว่าเดี๋ยวเขาเต้นแล้วตอนนี้เอสเทลแกรู้แล้วครับว่าเราไม่ได้ตามแกไปแอบเต้นแน่นอนครับเราก็ดูแฟนคลับเต้นกันไปฮะเออเราพลาดเราพลาดเราลืมเรานึกว่าแข่งแข่งนี้เราไม่ย้ายทีมเราอยู่ที่ข้างเดิมครับแต่ตอนนี้เราต้องย้ายครับเอสเทล แกโชคดีฮะแกโชคดีครับนะแกโชคดีครับตอนนี้เราไม่ได้จับเอสเทลครับใครที่เห็นเอสเทลเต้นครับช่วยบอกด้วยว่าเอสเทลเต้นแล้วนะเราจะได้ประจานครับว่าชื่ออะไรครับนะดีไหมดีไหมสวัสดีครับดอเต้นฮะใช่ไหมตอเต้นตอเต้นฮะตอเต้นจะใช้สีเลยครับมันบางทีมันเป็นมันมันมันมองเป็นมันเป็นโค้ดมาครับมันเลยมองยากนะจ๊ะ อยากคุยกับทุกคนครับแต่ว่าถ้าบางทีมองไม่เห็นต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นอย่างนี้ฮะนะ นะฮะนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยชอบท่าเต้นเมื่อกี้มากเลย เออ มันสามชาติซะเหลือเกินครับแล้วตอนนี้ฮะ ตกใจวนิดาตกใจฮะ วนิดาตกใจครับแบบผีเสื้อเต็มด้วยฮะมีปีกด้วยสักทีเดียวครับ แล้วตอนนี้วนิดาครับเก็บไปได้ก่อนฮะเอสเทลซามูไรแกขึ้นมาทำไมแล้วแกก็ตายครับแล้วตอนนี้สี่ต่อห้า สี่ต่อห้าแล้วปาระเบิดยัดเข้าไปแล้วเป็นลาเชสครับที่ฆ่าตัวตายฮะโอ้ยแล้วซาลิโน่ไปเก็บดอกได้แต่ซาลิโน่ก็ตายครับโดนทางด้านของโอเนกาทีฟไปแล้วทางด้านของฟีเน็กก็มาเก็บโอเนกาทีฟครับโอ้เมื่อกี้ทางด้านของตัวลาเชสเกิดอะไรขึ้นนะนะเกิดอะไรขึ้นครับ ฆ่าตัวตายทำไมฮะรู้ว่าเอสเอลเขายิงไม่ค่อยได้ใช่ไหมเลยจะช่วยฮะโอเคโอเคถือว่าสปิริตสูงมากครับนะแล้วตอนนี้ฮะ คนนี้ครับเรารู้ว่าเป็นผู้หญิงครับนะชื่ออะไรนะ ชื่อเมียฮะ ชื่อนี่บ่งบอกครับว่าไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ผู้ชายแน่นอนต้องเป็นผู้หญิงฮะเพราะชื่อซะขนาดนี้ครับ ตั้งได้เท่มากฮะนะตั้งได้เท่มากครับแล้วตอนนี้กระดึบกระดึบกระดึบกันขึ้นมากระดึบกันขึ้นมาฮะ เออขยับกันขึ้นมา จะขยับซ้ายขยับขวาจะหน้าหลังจะซ้ายจะขวาตอนนี้เหลือสองต่อสองฮะเหลือสองต่อสองครับเอสเทลเหลือสองแฟนคลับเหลือสองแล้วแกก็ยังเต้นต่อ มีมองทะลุมองสะท้อนกระจกได้ไหมเนี่ยเออ ยากไหม <laughs> เราเกมเนาะ เออ แล้วตอนนี้เกมมันเงียบๆครับระหว่างที่เกมเงียบเรานอนหลับกันก่อนไหม <laughs> เกี่ยวป่ะเออไม่เกี่ยวเนาะ นะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะขออนุญาตครับขออนุญาตหนึ่งฮะ คาซุนขออนุญาตก่อนนะ เอ้ยมันอะไรของมันเนี่ย เราจะร้องไห้นะ ถ้านายเป็นอย่างนี้เราจะร้องไห้เลยฮะแล้วตอนนี้ครับแล้วตอนนี้วางระเบิดแล้วสำหรับทีม estell estell วางระเบิดแล้ววานิดาเห็นวานิดาเห็นตามรูแล้ววานิดาก็ยิงทะลุรูไปแต่ว่าวานิดาก็นั่งก้มอยู่แล้ววานิดาเงือกครับโดนนะคูเอสเทลคูลินฆ่าไปครับแล้วตอนนี้ครับคูเลนใช่ไหมคูเลนคูเลนเออถ้าแกตั้งชื่อยากเดี๋ยวจะไม่พลาดแล้วนะทุกคนแล้วตอนนี้คุกะก็มาฆ่าเมียครับทำให้เอสเทลครับไล่มาแล้วฮะสำหรับ win นี้ครับเก็บ win เพิ่มได้ไล่มาเป็นสามต่อห้า เอสเทลมาแล้วเหมือนกันครับ เอสเทลก็มาแล้วเหมือนกันฮะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็สวัสดีทุกคนในช่องแชทครับใครที่เข้ามาใหม่ทักทายกันได้ฮะอยู่กับผมคาซูนแล้วก็กิจกรรม ที จี พี แอล Play With You ครับวันนี้เป็นเกม Xshot ส่วนการแข่งขันครับที่เราถ่ายทอดสดเนี่ยจะเป็นตอนหนึ่งทุ่มครับหลังช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเท่านั้นนะคู่อะไรแข่งกันบ้างสามารถติดตามได้ตามตารางด้านล่างเนี่ยฮะด้านล่างหวบลงมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยนะจ๊ะเออติดตามกันได้ครับ โอเค เออ you know you know ฝรั่งนิดนึงครับส่วนใครที่ดูแล้วแหละในช่องทวิตสามารถเลือกได้ครับว่าจะดูช่องสำรองเออช่องเซิร์ฟเวอร์หนึ่งหรือเซิร์ฟเวอร์สองครับสามารถดูได้ฮะนะ ถ้าดูไม่ได้ก็แจ้งมาด้วยครับเราจะได้รู้ครับเราก็เช็คให้ครับ แล้วตอนนี้เดินขยับมา ขยับขาให้เป็นรูปตัวไม่ใช่สิขยับขาแล้วเดินก้าวต่อไปครับสำหรับทางด้านของเมียนะส่วนคนนี้ครับ ราเชสครับก้มจิ้มพื้นฮะเอานิ้วจิ้มพื้นครับเออแกก็เอานิ้วจิ้มพื้นนี่ก็จิ้มพื้นแล้วเครียดฮะเครียดฮะ เครียดฮะซาริโน่ก็จะได้เล่นครับเครียดเครียดละอองน้ำนั่นเองครับเครียดจิ้มพื้นฮะงอนเราอยู่ฮะก็เราบอกแล้วเรา random เราก็ไม่รู้ครับมันมาอย่างเงี้ยฮะนะมางอนเราด้วยครับมาจิ้มพื้นใหญ่เลยครับแล้วตอนนี้ก็เป็นทางด้านของคูลินที่ปาระเบิดยัดใส่ไปครับจิ้มพื้นอยู่ซาริโน่ก็ตายครับแม่โหดร้ายจริงๆครับสายเอสเทลครับใจร้ายมากแล้วตอนนี้ estell estell เรารู้ว่าคุณแอบดูอยู่ครับเลยรู้ฮะว่าทางด้านทีมแฟนคลับอยู่ตรงไหนกันบ้างครับตอนนี้เอสเทลคูลินก็เก็บตัวที่สองครับเก็บฟรีฟรีเน็กไปได้ครับเก็บฟรีเน็กไปได้ได้หมายความว่าตอนนี้เหลือสามต่อสามครับ ทางด้านเอสเทลเหลือสามแล้วแฟนคลับเหลือสามอุ้ยแล้วครับคุกกะครับเก็บเมียไหมฮะเหลือลาเชสกับวนิดาครับสองหนุ่มฮะลาเชสกับวนิดาครับลาเชสกับวนิดาครับจะทำอย่างไรครับสามต่อสองครับสามต่อสองทางทีมเอสเอลเนี่ยเหลือสามนะส่วนทางด้านของทีมแฟนคลับเหลือแค่สองเท่านั้นครับเหลือแค่สองแล้วตอนนี้ยิงทะลุกันมาแล้วโผล่หน้ามาเจอกันแล้วเป็นลาเชสที่เก็บคุกกะได้ตอนนี้เหลือสองแล้วลาเชส double kill เก็บวาคิทีฟได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ครับคูเลนก็ไปเก็บลาเชสเหลือหนึ่งต่อหนึ่งดวลกันแค่หนึ่งต่อหนึ่งครับระหว่างทางด้านของวนิดากับทีกับเอสเอลคูอะไร คูเลนใช่ไหมกว่าอ่านชื่อผิดมากเลยกลัวจะอ่านชื่อผิดซะเหลือเกินครับตอนนี้ครับแล้ววนิดาเห็นรูแวบๆเห็นรูไม่ได้ครับสาวๆของ Xshot ครับเห็นรูเป็นยิงครับไม่เข้าใจเหมือนกันครับเพราะพวกนี้ฮะนะเห็นรูปุ๊บยิงปั๊บฮะเออโหดกันจริงๆครับโหดกันจุงเบยแล้วอ้อมมาวนิดาเหมือนรู้ครับแล้วก็เก็บไปได้ตอนนี้ทางหน้าทีมแฟนคลับครับขึ้นมานำแล้วฮะมากกว่าเดิมนะหกต่อสามครับนะสวัสดีครับเอาจิ้นๆนะใจเย็นครับใจเย็นครับ ใครเมากาวฮะวิลาวันครับไม่ได้เมาครับคุณแม่คนเรียบร้อยขนาดนี้ครับเรายาเสพติดไม่ยุ่งครับนักกีฬาอีสปอร์ตที่ดีครับยาเสพติดห้ามยุ่งฮะใช่ไหมใช่ไหม นะหน้าเป็นคนเรียบร้อยครับ จ้าจ้า ถูกต้องฮะคุณพีรพงษ์แนะนำให้ฟอนต์ตัวเล็กครับแนะนำให้ทำฟอนต์ตัวเล็กๆครับเนื่องจากครับผมปวดตาเวลาดูฟอนต์ตัวใหญ่ๆครับมันไม่ใช่ว่าเห็นชัดนะมันทำให้ปวดตามากครับนะเราต้องขออภัยครับขอให้ฟอนต์เล็กๆแล้วก็อย่าพิมพ์ครั้งเดียวคัสซูนไม่ดื้อครับคัสซูนรู้เรื่องฮะไม่ค่อยดื้อครับเป็นเด็กเรียบร้อยฮะนะพิมพ์ครั้งเดียวพอครับโอเคป่ะ ขอร้ นะโอ้โหแล้วตอนนี้ครับ เอส เอล ปาระเบิดมาเอานิกาทีฟข้างด้านของราเชสไปครับแม่ระเบิดยังเป็นทั้ง ระเบิดยังเป็นค้างคาวครับโอ้โห เกมนี้มันเยอะจริงๆฮะรายละเอียดมันเยอะมากครับนะมีกันเพียบฮะมีกันเต็มฮะไม่รู้จะอะไรบ้างทั้งแขนทั้งปืนฮะ มาหมดฮะเสื้อผ้าหน้าผมต้องขออภัยครับ คาราเมลเค้กมีอะไรฮะ นะคาราเมลเค้กมีอะไรครับ ผมทำอะไรผิดอีกแล้วฮะนะ น่าจะไม่ผิดหรอกนานๆจะผิดทีแล้วผมคนอย่างผมไม่ค่อยผิดหรอกนะนะจ๊ะแล้วตอนนี้ครับฟีเน็กเหมือนเห็นครับแล้วคุกะไปเข้าวนิดาได้ก่อนตอนนี้ไปเก็บ Xshot ไปที่แล้วปาระเบิดยัดมาเอสเอลซามูไรหน้าแหกครับตายเลยครับโอ้จังหวะเมื่อกี้แล้วดอกมาเก็บทางด้านของฟีเน็กได้ครับตอนนี้เหลือสองคนนะสำหรับทีมแฟนคลับเอสเอลเหลือสี่ครับสองคนจะทำอย่างไรครับโอ้โหเมื่อกี้ปาระเบิดยัดกันเข้ามา นะแล้วก็ตายเป็นคุกะที่เก็บซาริโน่ไปได้แล้วตอนนี้ก็โดดลงมาเป็นคุกะที่เก็บเมียอีกคนครับแล้วก็เรียบร้อยครับเอสเอลเก็บ win เพิ่มได้ตอนนี้นะไล่ตีไล่ตีตื้นมาครับเป็นสี่ต่อหกครับยังไม่ตีเสมอนะยังห่างพอสมควรครับแต่ว่าถ้ายังเป็นสถานการณ์แบบนี้และ เอส เอล เก็บได้ห้าอีกสาม win ด้วยพวกเขาจะชนะในเกมนี้ครับนะพวกเขาจะไว้ฟอร์มทีมนักกีฬามืออาชีพให้ทุกคนได้เห็นนะ นะ ระเบิดมันโดนหน้ามันก็แหกไงครับระเบิดมันก็ใจ ใช่ you know you know เราใช้คำศัพท์ไม่ถูกเหรอฮะ <laughs> นะ ใช่ครับใช่ครับคุณมีนาต้องมีหนึ่งร้อยสิบแต้มขึ้นไปครับหนึ่งร้อยสิบแต้มเป็นขั้นต่ำครับ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละจำไม่ได้ อ๋ออ๋อใช่ต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มถูกแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มถูกแล้วครับคุณมีนานะ ต้องเพิ่มครับเพิ่มไม่ยากทายผลนะไม่รู้จะง่ายขนาดไหนครับทายผลแล้วก็ใครที่อยากได้ของรางวัลครับเราอยากจะบอกว่ามันง่ายซะเหลือเกินฮะแต่เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่ายังไงครับแต้มครับมาดูเราทุกวันครับทายมันทุกวันครับเชื่อฮะมีสิบคู่ทายถูกแปดผิดสองก็ยังกำไรครับนะ ทายกันไปเลยฮะกินน้ำอะไรน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าฮะไม่มีตังค์ซื้อน้ำทุกวันนี้ซื้อของพวกนี้หมดแล้วครับไม่มีตังค์ซื้อน้ำมามีแต่น้ำเปล่ากินครับ นะข้าวยังไม่มีตังค์ซื้อฮะต้องมากินน้ำออฟฟิศนี่แหละฮะข้าวเลยไม่ได้กินครับนะ มีข้าวออฟฟิศกินเดี๋ยวจะไปเอาน้ำใส่ ขวดกลับบ้านอีกครับนะไม่มีตังค์ซื้อน้ำแล้วฮะ <laughs> แล้วตอนนี้ทางด้านทีม เอส เอล ตายไปแต่ว่าหุยมาเก็บได้เหมือนกันฮะดอกมาฆ่าเมียแล้วโอนิกาทีมาฆ่าด้านของฟีเน็กไปได้แล้วซาริโน่ไปฆ่าคุกาตอนนี้เหลือสามต่อสามครับโอ้สามต่อสองด้วยครับขออภัยครับเป็นด้าน เอส เอล ที่เหลือสองครับตอนนี้ทางด้านทีมแฟนคลับได้เปรียบแล้วก็ดอกไปปาระเบิดยัดใส่ซาริโน่ครับคู่นี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะดอกกับซาริโน่ฆ่าไปฆ่ามาแล้วเหมือนเขาเห็นด้านข้างแล้วก็วนิดาไปเก็บโอเนกาทีฟได้ตอนนี้วนิดาก็เก็บ double kill ฆ่าดอกไปได้เหมือนกันแล้วก็ส่งผลให้ทีมแฟนคลับครับเอาเอาเก็บ win นี้ไปได้ครับพวกเขานำไปแล้วฮะที่เจ็ดต่อสี่ครับแต่ว่าฮะมันมีประโยชน์ความหมายอย่างหนึ่งครับถ้าทีมแฟนคลับครับ เก็บอีกหนึ่ง win ครับพวกเขาชนะในเกมนี้ไปทันทีครับไม่ยากนะจ๊ะ ไม่ยากนะจ๊ะ ทายถูกได้อะไรทายถูกได้แต้มครับได้แต้มสิบแต้มแต่ว่าแต้มเนี่ยเอาไปเล่นกิจกรรมต่างๆได้เช่น skill แบบนี้หรือว่ากิจกรรมเพื่อรับของรางวัลมากมายซึ่งเดี๋ยวเราจะมีให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้อย่าพึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ทีครับสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ฮะนะ ถูกต้องซามูไรเคสพูดอย่างนั้นแหละฮะง่ายๆเลยครับใครถูกได้แต้มใครผิดเสียแต้มแล้วตอนนี้ทางด้านฟีเน็กเข้ามาฆ่าดอแต่ซามูไรก็ไปฆ่าฟีเน็กได้แล้วราเชก็ตายครับโดนทางด้านซามูไร double kill ไปครับแล้วตอนนี้เมียเหมือนจะเห็นฮะเมียเหมือนจะเห็นแวบๆครับว่ามีเอสเทลอยู่ฮะ แล้วเมียก็จิ้มพื้นเลยครับ แล้วตอนนี้ก็ตายครับแล้วตอนนี้ก็ตายกันไปแล้วเมียเหลือคนเดียวหนึ่งต่อสามเป็นสาวน้อยที่เหลือคนเดียวโดนผู้ชายลุมครับแล้วก็ผู้ชายพวกนี้เลยฮะลุมฆ่าเธอไปครับตอนนี้ Estelle ไล่มาแล้วให้เป็นห้าต่อเจ็ดครับแต่ว่าครับแฟนคลับก็ยังได้เปรียบอยู่ครับแค่ชนะหนึ่ง win เก็บหนึ่ง win พวกเขาจะชนะทันทีครับนะไม่ยากเลยฮะทายถูกได้สิบแต้มทายผิดลบสิบแต้มครับง่ายๆครับทายถูกได้สิบทายผิดลบสิบนะ แต่ว่าทุกๆวันครับแต้มมันจะหายไปวันละกี่แต้มนะสามแต้มครับทุกๆวันแต้มมันจะหาย point นะแต่ว่าแต้มมีสองแบบครับแบบหนึ่งคือ silver คือแต้มปกติครับแต่แบบแบบหนึ่งคือแต้มโกแต้มโกเนี่ยได้มาจากหนังสือโมบานิวครับซื้อหนังสือโมบานิวเล่มละห้าสิบบาทได้ห้าสิบแต้มโดยแต้มโกเนี่ยเวลาไปร่วมกิจกรรมต่างๆครับจะใช้แต้มที่น้อยมากอย่างเช่นนะ point ใช้ยี่สิบแต้มแต่ว่าโกใช้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับนะไม่ยากครับ ไม่ยากครับแล้วตอนนี้ครับทางด้านของทีมแฟนคลับก็ไล่ยิงมาแล้วเจอหน้ากันไปไปทางด้านเมียครับที่เก็บวันนี้ก็ทีไปได้แต่ว่าซามูไรก็ไปเก็บวานิดาครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวเอสเทลเหลือคนเดียวเอสเทลเหลือคนเดียวแล้วเป็นการล่าแล้วครับเป็นการล่าแล้วฮะล่าเอสเทลครับชั่วโมงแห่งการล่าครับทางด้านของทีมแฟนคลับครับซาลิโนมาซาลิโนมาแล้วคนที่เหลือเป็นซามูไรซามูไรเจอซาลิโนแล้วซามูไรไปฆ่าของฟีเน็กได้แล้วซามูไรฆ่าซาลิโนอีกตอนนี้เหลือแค่เมียกับซามูไรเมียกับซามูไรใครจะอยู่ใครจะไปถ้าเมียเก็บ win นี้ได้พวกเขาทำให้ทีมแฟนคลับชนะทีมเอสเทลไปเลยฮะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เข้าใจไหมฮะ ถูกต้องครับเอาเงินไปซื้อชุดแต่งตัวหมดฮะคือไม่มีกินไม่ว่าครับแต่ขอหล่อไว้ก่อนนะอยู่ในกล้องยังไงก็ขอหล่อฮะ ไม่มีกินไม่เป็นไรฮะ นะ <laughs> ไม่มีกินไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับอยากจะรู้แต่เกรงใจเธอครับนะอยากจะรักอ๋ออยากจะรักเธอแต่เกรงใจเธอครับ อ้าวแล้วไงอ่ะเอาเงียบเลยอ้าวหลับ อันนี้ก็ อ้าวแล้วตายได้ไงอ่ะหลุดอะฮะ งงงงงงหลุดหลุดหลุดเมียหลุดครับเอาแล้วไงฮะเลยกลายเป็นว่าแต้มแต้มให้ทางด้านของทีม Estelle ทั้งคู่ตอนนี้เก็บอีกแค่หนึ่ง win จบเกมทันทีครับไม่ว่า Estelle จะเก็บหรือว่าทางด้านของทีมแฟนคลับจะเก็บถ้า Estelle เก็บได้นั่นหมายความว่า Estelle กับทีมแฟนคลับในเซิร์ฟเวอร์ First First Blood เนี่ย เสมอกันฮะไม่มีใครแพ้ใครชนะครับแต่ว่าฮะแต่ว่าถ้าทีมแฟนคลับเก็บได้เขาจะชนะ Estelle ไปโดยทันทีครับ Estelle All Star จะแพ้แฟนคลับหรือเสมอแฟนคลับเรามาดูกันใน win นี้ฮะนะจ๊ะ สวัสดีครับอะไรเนี่ยทัตสึทัตสึใช่ไหมทัตสึเล็กเล็กซัดป่ะใช่ไหมฮะดูหน้าฝรั่งขนาดนี้แล้วตอนนี้ครับวางเร็วเลยครับทางด้านของทีม Estelle เอาไม่ได้วางเขาขออภัยครับนึกว่าวางระเบิดครับตกใจแล้วตอนนี้ก็ระเบิดยัดมาครับตายเลยฮะซาลิโน่ครับไปจิ้มจิ้มอยู่คนเดียวแล้วก็ตายแล้วซามูไรไปฆ่าฟีนิกซ์ได้ครับแล้วตอนนี้เจอหน้ากันไป Estelle เหลือกันห้าไอเหลือกันสี่ครับแต่ว่าแฟนคลับเนี่ยเหลือสองแล้วตอนนี้วางระเบิดแล้ว Estelle Estelle อยากเสมอเหลือเกินครับแต่แฟนคลับก็คงไม่ยอมฮะแฟนคลับเหลืองด้านวนิดากับลาเชสครับเหลือกันสองท่านเหลือกันสองท่านจะเป็นอย่างไรครับ จบนี่ก็ไปทางด้านของทีมเอ้ยไปเซิร์ฟเวอร์ double kill เลยครับแล้วตอนนี้ดอกมาฆ่าลาเชสได้วนิดาคือความหวังของทีมแฟนคลับวนิดาวนิดาฆ่าดอกไปวนิดาฆ่าคุกะแล้ววนิดาก็โดนโอนในกระถีบฆ่าส่งผลให้ตอนนี้ครับทั้งสองทีมเสมอไม่มีการตัดสินนะเสมอคือเสมอครับแล้วก็เป็นแฟนคลับกับทางด้านของ Estelle เสมอกันไปครับ หนึ่งเอ้ยไม่หนึ่งต่อหนึ่ง เจ็ดต่อเจ็ด win ครับก็ first blood นะครับจบไปแล้วฮะเสมอกันเจ็ดต่อเจ็ด win ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในเซิร์ฟเวอร์ Double Q แต่ว่าต้องพักกันสักครู่เนื่องจากเดี๋ยวผมต้องย้ายเซิร์ฟเวอร์นะ นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่ออีกที